อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้คุมเรื่องอาหารเลย บางคนอาจจะเป็นข้ออ้างเรื่องของอุปกรณ์ชุดนอน ก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่linkไปเรื่อยนะฮะ วันนี้เป็นวันที่6นะครับ ก็อยากจะพักนะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนร่างกายเราแบบเฮ้ยโอเคขึ้นนะครับ ขาเนี่ยก็ปวดน้อยลงนะฮะอย่างเมื่อวานก็มีอาการปวดมากแต่ตอนนี้ก็น้อยลง ก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะต่อเนื่อง แต่ว่าวันนี้อาจจะเป็นเรื่องของ squat แล้วก็ leg lunge นะฮะ เพราะว่าหนึ่งผมเป็นคนที่ช่วงล่าง จะใหญ่เถอะทะเบอะบะมาก ก็เลยเน้นตรงนี้ก่อน แล้วก็ถ้ามีแรง เดี๋ยวจะลอง plank ดูว่า plank ได้นานขึ้นไหมวันก่อนผม plank ได้ 40 วิใช่ไหมไม่ถึง 1 นาที ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตวัดออกซิเจนก่อนละกันฮะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำมา ก่อนออกกำลังกายนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวขอวัดก่อนว่าเท่าไหร่ยังไง กำลังวัดอยู่ นี่คือ xiaomi Mi Band 6 นะฮะ เผื่อใครสนใจก็ใต้คลิปนี้มีร้านนะครับ เป็นราคาที่เขาจัดโปรบ่อย น่าจะถูกที่สุดละนี่คือก่อนออกกำลังกายเรามาดูนะครับว่าได้ออกซิเจนกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้85 เองนะฮะ เนี่ยถ้าดูจากเนี้ยเขียนว่า 85 หัวใจ 86 อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จแล้วนะครับ ว่าจะขึ้นแค่ไหน ตอนนี้มายืดเส้นก่อนดีกว่า มา วันนี้ไม่ลืมกด ไม่อยากทำโทษตัวเองละ กดแล้วนี่ยืดเส้นก่อนนะครับ ทุกครั้งนะฮะต้องยืดเส้นก่อนออกกำลังกายนะครับผม จะท่าไหนก็แล้วแต่นะฮะทำไปเถอะ ที่รู้สึกว่าตรงไหนมันตึงเนี้ย เนาะ นับประมาณ 15 วิแล้วก็ปล่อย ค่อยๆผ่อนคลายไป ตอนนี้นะฮะ อยากให้ทุกคนสังเกตเวลายืดเส้นด้วย ตอนนี้เส้นเวลารูปสรีระผมอะมันบิดเบี้ยวหมดเลย ซึ่งเหมือนกับเส้นมันยึดทุกอย่าง ดูติดตามไปเรื่อยๆว่าผมอะจะมีพัฒนาการเรื่องสรีระดีแค่ไหน ถ้าเกิดเรายืดทุกวันอย่างเงี้ย อ่ะ ขออนุญาตกดก่อนเลย กดแล้ว กันลืมอีก มา squat นะครับ เดี๋ยวผมขอ squat ก่อน 2 เซต leg lunge 2 เซตนะฮะ เซตหนึ่งก็ สัก 20 แล้วกันนะ 1 เซตก่อนนะฮะ เซตที่2 20 นะฮะ สิ่งที่เห็นตอนนี้นะฮะ พอ20โอ้โห ท้ายๆผมหายใจผิดเลยอะมีกั้นหายใจจริงไม่ควร เป็นการบันทึกไว้ในตัวเนาะอย่างที่บอก challenge ในตัวเองด้วยหรือถ้าใครอยาก challenge จัดมาโอเคพักละ รอบนี้ผมพักประมาณ1นาทีเพราะเมื่อกี้เหนื่อยมากหายใจแบบผิดละอ่ะตอนนี้เล็กล้าง ตอนแรกว่าจะเอาให้ได้20ตอนนี้ผมขอ10ก่อนละกัน แต่ถ้าไหวเดี๋ยวลองลากดูแต่ถ้าไม่ไหวก็ขอ10เนาะ2เซต มาไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่านะครับผมที่ผมจำได้คือ เข่าต้องไม่แตะพื้นนะฮะอย่ากระแทก โอ้โหเหมือนง่ายนะ แต่ยัง ได้10ได้ถึง1เซตละกันขอพักก่อน เมื่อกี้เหมือนมีเข่าชนเนาะทีหนึ่งอ่ะรอบ2มา โอเค สอง โอ้เหมือนไม่เหนื่อยเหนื่อยมากแพลงเหรอ เดี๋ยวลองดูนะว่าจะไหวไหมได้แค่ไหนเอาเท่าที่ได้แล้วกันนะแพลง มาพักกัน ตอนนี้สิ่งที่เห็นที่ได้นะก็คือ ต้นขาก้น คือตึงมากนะฮะ จากที่ผมเจ็บน่องมา คือเหมือนกับเราก็อาจจะกินแบบ เกลือแร่หรือว่ากินพวกมะพร้าวเนาะไอโคโค่แม็กอะไรเงี้ยเข้าไปมันกับ เหมือนซ่อมแซมอ่ะพยายามแบบผมพยายามไม่กินน้ำตาลนะ แต่อันนี้ก็รู้แหละบางคนจะบอกว่าเฮ้ยมะพร้าวน้ำตาลเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ได้กินบ่อยเพราะว่าไม่ไหวแล้วนะฮะคือเราต้องซ่อมแซมเหมือนกัน อันนี้ถ้าเป็นความรู้ความเข้าใจอะไร คลาดเคลื่อนต้องขออภัยแล้วกันนะฮะเพราะว่า มันก็นานละซึ่งอย่างที่บอกเมื่อก่อนผมก็เคยออกกำลังกายก็ห่างหายไปนานเดี๋ยวมาลองแพลงกันวันนี้มีตัวช่วยนะโบชัว พ่นก่อนลื่น เฮ้ย เอานับ ยังได้40วิเหมือนเดิม ไม่ถึงเป้าอีกแล้ว ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ที่ทำขึ้นมานี้เหมือนกับว่าผมบันทึกตัวเองด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครรู้สึกเฮ้ยอยากจะ challenge กับตัวเองในช่วงที่เวลาว่างอย่างนี้ก็นอกจากที่เราจะให้กำลังใจคนที่ติดเชื้อนะฮะหรือช่วยเหลือต่างๆ หาช่องทางหาเตียง ก็สามารถที่จะดูแลตัวเองด้วยการที่แบบอย่างเงี้ยออกกำลังกายไป ซึ่งอย่างเงี้ยผมก็รู้นะว่า บางคนอาจจะเป็นข้ออ้างเรื่องของอุปกรณ์ที่จริงๆผมก็มีนะรองเท้าอะไรเงี้ยแต่ผมอยากให้รู้ไงเงี้ยชุดนอน ก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้ แต่ถ้าเรามีตัว support มันก็ดีนะครับเพราะผมให้ไม่ไหวแล้วแหละเมื่อกี้มันปวดขาด้วยวันนี้ plank ขอ1เซตละกันนะครับ เรามาดูว่าพรุ่งนี้ผมจะลุยต่อไหมหรือจะพักนะครับเพราะว่านี่6วันละผม ก็จริงๆวันที่5เนาะเอ้ยวันที่4ว่าที่ผมไปเดินก็เหมือนได้พักแหละแต่ก็เดิน11กิโลนะฮะ มางั้นเรามาดูหน่อยว่าตอนนี้ผมออกกำลังกายเท่าไหร่ประมาณ 12-13 นาทีนะฮะโอเคหยุด อ่ะเดี๋ยวมาดูออกซิเจนนะครับ เราออกกำลังกายเป็นไงบ้างเมื่อกี้จำไม่ผิด85ใช่ไหมใช่ล่าสุดคือ85นะ ดูรอบนี้ นะขอว่างก่อนลืม เมื่อกี้ หัวใจเต้นอยู่มา80ตอนนี้ เต้นอยู่ที่104เดี๋ยวต้องมาดูค่าเฉลี่ยตอนท้ายด้วยนะครับตารางว่าตอนนี้เนี่ยหัวใจมันเต้นดีขึ้นไหมแต่วันนี้ผมอาจจะไม่ได้แบบขยับร่างกายเยอะเป็นเรื่องของสควอตเนาะ แล้วก็เล็บหลัง จะให้ดูว่าถ้าการออกกำลังกายเนี่ย รับออกซิเจนเนี่ยดีขึ้น99โอ้โห เห็นปะไม่แน่ใจว่าเห็นไหม สัมพันธ์กับหัวใจที่108 108นะ ออกซิเจน99เลย อ่ะส่วนเรื่องหัวใจเนาะวัดตรงนี้เดี๋ยวไปดูที่ตารางแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่6เนาะที่ ได้ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ทำให้รู้สึกได้เลยก็คือมันเหนื่อยน้อยลงเหนื่อยก็เหมือนกับมีความอึดมากขึ้นนะพูดง่ายๆคือมีความอึดมากขึ้นนะครับหัวใจผมไม่รู้ว่าเต้นขนาดไหนนะฮะก็ มา challenge กันดีกว่านะครับเพื่อสุขภาพของเราอย่างที่บอกนะครับ มาดูความเปลี่ยนแปลงกันเดี๋ยวถ้า14วันดูว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างกับร่างกายตัวเองอย่างตอนนี้มันยังมีพุงอยู่นะไม่ค่อยอยากโชว์อาย <laughs> แล้วก็ดู30วันว่าเป็นไงต่ออันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้คุมเรื่องอาหารเลยซึ่งไม่สามารถคุมได้นะครับคุณแม่ขอร้องนะฮะบ๊ายบาย